สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้มาคุยอะไรกันดีนะคะ มาเก็บตกแล้วกันมันมีหลายๆเหตุการณ์แล้วก็คือคลิปนี้จะบอกว่าคนเรานะ ถ้าเราลองเป็นคนที่แบบเป็นคนดีโดยเนื้อแท้อะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่สาวจนเราโตจนเรามีอายุจนเรามีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวเรื่องราวความดีที่เราทำอ่ะ เราก็ไม่ได้หวังผลแล้วนะ เราก็อยากจะทำความดีไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่เรื่องราวความดีสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาถึงตัวเราไม่วันใดวันหนึ่งอ่ะ ทั้งๆที่เราทำไปเราไม่ได้หวังผลอะไรอะนะ เอ๊ะ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ใจเย็นๆค่ะทุกท่าน คลิปนี้เป็นเรื่องราวดีๆ จรรโลงใจจรรโลงโลก <laughs> นะ ไม่มีดราม่าไม่ต้องกลัวนะคะ หลังๆนี่โอ้โหบางช่วงดราม่าถาโถมนี่ อย่าว่าแต่คนฟังคิ้วขมวดเลยค่ะ คนทำช่วงนั้นเองก็ตึบๆไปเหมือนกันนะ ไอ้เรื่อง toxic ร้ายๆนี่ คือเราก็อยากรู้นะว่ามันเกิดเรื่องอะไรกับน้องใช่ป่ะ เราก็ต้องพยายามไปดูว่าเออเขาพูดอะไรกันใช่ป่ะทำไปทำมามากๆนี่มันตึบๆนะ แต่ถ้าทำเรื่องจรรโลงใจสบายใจ โมเมนต์ฟินๆอะไรอย่างเงี้ย อู้ยยิ้มหน้าบานนะคะ หลั่งสารดีๆออกมาจากทางร่างกาย เพราะฉะนั้นคนเราต้องนะคะ เลือกได้ว่าเราจะอยู่ในเวไหนนะคะ เวลันลาหรือว่าเวแบบใช่ไหมนะ เออ แต่มันก็ต้องแบบว่าสอดคล้องกับความเป็นจริงของโลกด้วย ไม่ใช่ว่าโลกเขานะ ไปถึงไหนโหดร้ายกันอะไรขนาดไหนแล้ว แต่เราก็ยังมาแบบเรื่องราวดีๆอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะ เราก็ต้องดูตามความเป็นจริงอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ เอาตามสถานการณ์จริงนะคะ แต่พยายามมองโลกตามความ เอางี้ดีกว่า พยายามมองโลกตามความเป็นจริง แต่แบบว่าด้วยใจที่เป็นสุขละกัน <laughs> เอ๊ะ เกริ่นนานเหรอ เออ ก็ทักทายนะคะ เอฟ ซี พี่หลิงน้องออมกันหน่อยนะ ไม่ใช่มาถึงก็สวบสวบสวบเลยใช่ไหม มันก็ต้องมีบทเกริ่น เอ ยุคนี้เขาไม่ต้องเกริ่นแล้ว เขาเข้าเรื่องเลย โอเคมา นะ ขออีกนิดนึงได้ป่ะ เอาก็เอาซิก็ช่องเธอนี่นะ <laughs> ก่อนจะไปกันยาวๆก็คือ ท่านไหนต้องการช้อปปิ้ง Shopee อ่ะ ช็อปผ่านช่อง ATube ได้แล้วนะ รู้ยัง เขารู้กันทั้งบางแล้วเอ ขอนิดนึงนะ ก็คือท่านไหนดูเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอ แน่ skip ข้ามเหรอ อย่าให้รู้นะ <laughs> เอาเลยเอ ตามสบายตามสะดวก ใครดูเวอร์ชันมือถือค่ะ จะอยู่ใต้ล่างคลิปเอเองนี่แหละ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอสินค้าที่เอเลือกสรรมาให้ปั๊บเนาะ หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ ว่า เอ่ออาจแน่นอนค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สินค้าที่ท่านต้องการหรอก แต่ว่าที่ให้เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่งอะ เพื่อที่จะให้มันทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมลิงก์นะคะ ลิงก์ต่อไปยังแอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ง่ายๆ เท่านี้เองค่ะ เอาที่ท่านแบบจำเป็นต้องซื้ออยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ถ้ายังไม่มีอะไรจะต้องซื้อก็ยังไม่ต้องซื้อนะคะ เอาแบบม่วนๆจอยๆกันเนาะ อ่ะ มาเอาเรื่องไหนก่อนดี เอาเรื่องนี้ก่อนละกัน คือเออะไปรู้มาจากทางฝั่ง inter fan เขาเขาเอามาโพสต์ repost ต่อให้ ทางบ้านเดี่ยวน้องออมที่จีนนั่นแหละ บ้านเดี่ยวน้องออมเดี๋ยวนี้ก็มีหลายบ้านเนาะ มีบ้านออมกรโปรเทคอะไรสักอย่างอะนะ ชื่อไม่แม่นนะ แต่ประมาณว่าเอาไว้มาต่อสู้ดราม่าน้องออมโดยเฉพาะ แล้วก็บ้านเดี่ยวน้องออมที่จีน อ่า เห็นแล้วนะ เอเห็นแล้ว สงสัยตอนนั้นแอค แอคของบ้านเดี่ยวน้องออมที่จีนติดเงาแน่เลยอะ เอไม่เห็นนะ แต่ตอนนี้เห็นแล้ว มีหลายบ้านเหมือนกันนะคะ เฉพาะที่จีนนะ เขามา repost ต่อกัน repost อะไรเอ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นคลิปของช่องตอกตอกคุณไก่วรายุทธ ทันกันใช่ไหม คุณไก่วรายุทธอะ ดัง ผู้จัดดังของช่องสามเขานะคะ ตอนนี้ก็มาทำรายการตอกตอก โอ้โห เห็นไหม จะยังไงเราก็ห้ามตกเทรนนะ เขานะ คนเขาไปอยู่ที่แอปไหน เราก็ต้องไปอยู่ตรงที่คนเขาเยอะๆอะนะคะ ถ้าเราจะขายของหรือว่าเราจะทำคอนเทนต์นะคะ ให้คนมาดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคป่ะ เนี่ย คุณไก่วรายุทธก็ไปมีช่องของตัวเอง ชื่อรายการไก่แช่เล่า อี พี สามสิบสอง ค่ะ ใครดูกันยัง เขาก็แชร์แชร์ต่อๆกันมาเนาะ เป็นโมเมนต์ที่คุณไก่วรายุทธเล่าถึงแม่ก้อยลามมาถึงน้องออม คือได้ร่วมงานตั้งแต่แม่ยันลูกอ่ะ อ่ะ ขออนุญาตคุณไก่วรายุทธนะ เดี๋ยวถ้าเอไม่ลืมเอจะแปะหมุดเอาไว้ให้ว่าใครเผื่อใครอยากจะไปตาม คุณไก่วรายุทธก็จะมีโมเมนต์มากมายเลยเกี่ยวกับพวกดารงดาราอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ และส่วนคลิปเนี้ย อี พี สามสิบสอง เป็นคลิปที่เล่าเรื่องของคุณก้อยนฤมลพงษ์สุภาพนะคะ กับน้องออมกรณพัฒน์ อ่ะ นะ มา มาดูพร้อมกันค่ะ
พี่ไก่ขา
ค่ะโอ้ยสนุกอีกแล้ว
วันนี้ค่ะ
ค่ะ
ไก่แช่เล่าเรามาอีกแล้ว
ว่าจะแช่อะไรดิฉันคะ
ให้ ให้ทายดีกว่าเพราะตอนนี้ลูกสาวเล่นยูริดังมาก มีอยู่คนเดียว
น้องออม
โอ้แล้วแม่ชื่อ
แม่เขาไอ้ก้อย
จากเรื่องดีกว่า
นฤมลพงศ์สุพรรณ เอ้ยนี่ค่ะดูสิหน้าเหมือนกันไหมคะแม่ลูกจากฝันสู่นิรันดร์ค่ะประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
สองห้าสี่หนึ่ง
ช่วงนั้นนะตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กสาวยังเป็นสาวสวยแล้วก็เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆและเป็นเด็กที่น่ารักมากคือเวลาเล่นละครกับพี่เรื่องไหนก็ตามจนถึงปัจจุบันนี้เธอไม่เคยถามเลยว่าพี่ไก่เล่นเป็นอะไรคะมีบทกี่ตอนคะบทอะไรยังไงเธอเล่นหมดเธอเป็นคนน่ารักมากเพราะฉะนั้นความน่ารักของก้อยนฤมลเนี่ยก็เลยตกทอดไปสู่น้องออมลูกสาว ก็ได้มาเล่นละครของพี่ไก่ที่ทำอยู่ในปัจจุบันก่อนที่จะมาเล่นยูริ ก็ไม่เคยถามเหมือนกันว่าพี่ไก่ขาน้องออมเล่นเป็นอะไรคะน้องออมเล่นบทนู้นบทนี้บทไม่มีคำว่าไม่ได้จากแม่ลูกคู่นี้แม่ลูกคู่นี้น่ารักทั้งแม่และลูกเพราะฉะนั้นพี่ไก่ก็ขอแสดงความยินดีและดีใจกับน้องออมที่มีแม่ที่น่ารักอย่างนี้หนูถึงเจริญก้าวหน้าและมีคนรู้จักหนูมากมายทั่วโลกขนาดนี้พี่ไก่แสดงความยินดีด้วยค่ะ
อันนี้คือลายเซ็นนะคะนฤมลคงสุภาพให้ดูเลย
ณฤมลพงศ์สุภาพค่ะ
เนี่ยค่ะ แม่ก้อยนะ ถามว่าน่ารักไหม น่ารักนะ เอ่อ สมัยก่อนถ้าใครเกิดทันก็คือแม่ก้อยส่วนมากจะได้รับบทเป็นเพื่อนนางเอก ใช่ไหม ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าตัวจริงเป็นยังไง <laughs> เป็นยังไงเอ แม่ก้อยฮาๆเนอะ ก็คือน้องออมเป็นไงแม่ก้อยเป็นไง ไม่ใช่เอผู้ผิด แม่ก้อยเป็นไงน้องออมเป็นอย่างนั้น ไม่นึกว่าตัวจริงบุคลิกเป็นอย่างนั้น เพราะว่าสมัยก่อนการที่เราจะไปรู้ว่าดาราแต่ละคนโดยเฉพาะที่ไม่ใช่นางเอกพระเอกอะน้อยมากที่เราจะรู้จักตัวตนของเขาจริงๆ เพราะมันไม่มีแพลตฟอร์มอะไรให้อย่างเงี้ย ยุคเนี้ยว่าไปดาราหลายคนนะคะ มีแสงง่ายๆมากเลย สมัยก่อนถ้าคุณไม่ใช่นางเอกพระเอกอะไม่ค่อยมีแสงนะ แต่คุณก็จะมีงานคล้ายๆแม่ก้อยอะแล้วแม่ก้อยก็แบบ ก็แสดงว่าเป็นคนง่ายๆตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะคะ เห็นไหมคุณไก่วรายุทธบอกว่าไม่เวลาให้มารับบทอะไรไม่เคยถาม ไม่เคยถามว่าบทอะไรต้องเล่นกี่ตอนอะไรอย่างเงี้ยเล่นเป็นอะไรไม่เคยถามเลย เรียกมาก็เล่นนะคะ ก็นะมันมีคำพูดหนึ่งใช่ไหมบอกว่าเขาให้เราทำอะไรก็ทำเขาให้เราทำอะไรก็ทำอันนั้นเขาบอกว่าเป็นคำพูดของพี่หลิงเหรอใช่ไหมแต่จริงๆก็คือทำงานอะถ้าเราไว้ใจคนที่เรียกเราไปทำงานแล้วอะเราก็ไม่ต้องไปถามอะไรเขาเยอะหรอกนะคะถามเยอะอะเรายิ่งเราไม่ใช่นางเอกเองก็พอเข้าใจนะถามเยอะถามแย้ถามนู่นถามนี่แล้วถ้าเราไม่ใช่นางเอกนี่วันหลังเขาไม่เรียกเรานะโอ๊ยเธอบทนะคือเข้าใจว่าทุกบทมีความสำคัญแต่แบบว่าบางบทอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นตัวสำคือทุกบทมีความสำคัญแต่ว่าในยุคนั้นน่ะบางบทเขาก็สามารถเอาคนอื่นมาเล่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเธออะไรอย่างเงี้ยนะคือยุคนั้นเอพอเข้าใจนะมันก็ยังไม่ได้อะไรขนาดนี้คือถ้าเธอบทนี้เธอแบบแค่บทแบบไม่เยอะแล้วเธอมาถามโน่นถามนี่ถามนั้นมันเสียเวลาเขาเขาก็ยุ่งใช่ป่ะเออเขาก็ไปหาคนอื่นแทนต้องเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายใช้ง่ายหลักการของลูกจ้างอ่ะก็ต้องพูดตามตรงเป็นดาราศิลปินก็เหมือนเป็นลูกจ้างเขาแหละเขาจ้างเรามาให้เล่นแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคือจะทำงานเป็นลูกจ้างมันก็เลยต้องเนี่ยแหละอดทนอดทนที่น้องออมชอบบอกไงก็แม่ก้อยสอนมาอย่างนี้แหละอดทนอดทนอดทนแม่ก้อยเนี่ยเอถึงได้บอกเคยบอกไว้แล้วว่าน้องออมโชคดีนะที่แม่ก้อยอ่ะไม่ได้เป็นนางเอกเบอร์หนึ่งหรือว่าไม่ได้เป็นนางเอกอ่ะนะเป็นคล้ายๆรับบทเนี่ยเพื่อนนางเอกอะไรอย่างเงี้ยคือ เอเข้าใจว่าในยุคนั้นนะ ยุคนี้เอก็ไม่รู้ว่า เอาจริงๆ เราไม่รู้หรอกว่าข้างในเป็นไง แต่เราดูจากฐานะคนข้างนอกวงการบันเทิงอะ การ treat การดูแลในกองมันไม่เหมือนกันกับนางเอกอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว นางเอกพระเอกเขาจะได้รับการ treat ที่ดีมากๆ กินอะไรอะไรนะคะ อืม พักผ่อนกันยังไงอะไรยังไง เขาจะได้รับความสนใจจากทีมงานมากๆ ในขณะที่ถ้าเป็นแบบว่าไม่ใช่พระเอกนางเอกอะ นางก็คงออกแนวแบบ ก็ไม่ได้ร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่าก็ต้องแบบ เออ ก็ไม่มีใครมาดูแลมาอะไรเท่าไหร่ก็ต้อง เออ เพราะฉะนั้นต้องกินง่ายอยู่ง่าย ใช้ง่าย ให้เขาใช้อะง่าย อย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นเสน่ห์ให้คนอะเรียกคุณมาทำงานตลอด คุณจะเห็นไหมแม่ก้อย เห็นอย่างเงี้ยงานเยอะนะ ไป ไปรับเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบว่าแวบๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแม่ แม่นางเอก แม่พระเอก แม่อะไรอย่างเงี้ย รับบทแม่ๆ แล้วแบบ จะมีงานตลอด จะมีงานตลอด เพราะว่าเนี่ยพูดง่าย ใครๆ ใครที่แบบพูดง่ายเราก็อยากจะร่วมงานกับเขาใช่ป่ะ ไม่ต้องเยอะนะ เพราะฉะนั้นทำงานอย่างเงี้ย ถ้าเราออกไปทำงานข้างนอก เราไม่ได้เป็น เราไม่ได้เป็นเจ้าของ เอาจริงๆเป็นเจ้าของยังเรื่องเยอะไม่ได้เลยคุณ คุณเรื่องเยอะมากนี่ เดี๋ยวนี้พนักงานเขาไม่ทนนะคะ เขาออกนะคะ ออกแล้วคุณจะไปเรียกใครมาทำงานคะ เด็กสมัยนี้ก็ใช่ว่าจะทนให้เราแบบว่าขกสับนะ เออ เขาก็ไม่ทนนะ เขามีทางเลือกเยอะแยะเขาก็ไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้จ้างหรือผู้รับจ้าง ตอนนี้ก็คืออย่าไปเยอะ อย่าไปมาก อย่าไปอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ในตำแหน่งของคนจ้างก็หาคนงานยากนะ ในตำแหน่งของผู้รับจ้างนะคะ ตอนนี้งานก็หายาก ไปเรื่องมากเดี๋ยวเขาไม่เรียกเรามาทำงานใช่ไหม ทุกอันแหละ ไปทำงานข้างนอกกว่าจะได้เม็ดเงินมาแต่ละบงแต่ละบาทนะคะ ก็นั่นแหละนะ ต้องเป็นคนง่ายๆ อยู่ง่ายกินง่าย ง่ายๆอ่ะ อย่าไปเรื่องเยอะ อืม นะ คราวนี้เนี่ย แล้วเขาก็บอกเนี่ยมันเป็นจากเจนสู่เจนเลย ยีนมันถ่ายทอดกันได้ แหม หน้าตาเขาเหมือนกันแล้ว พูดได้คำเดียวว่าแม่ก้อยเกิดผิด เกิด เกิดเร็วไปหน่อย แม่ก้อยเกิดเร็วไปหน่อย หน้าแม่ก้อยจิ้มลิ้มขนาดนี้นะ นี่ถ้ามาเกิดยุคนี้นะ ยูริสบายๆเลย หน้าจิ้มลิ้ม นะคะ สมัยก่อนใครจะเป็นนางเอกเนี่ยหน้าคุณจะต้องเป๊ะ เบ้าต้องเป๊ะ คุณเห็นนางเอกแต่ละคนสมัยก่อนสิ ใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เหรอ เออ เอาหน้าแบบว่า ธรรมดาธรรมดาก็ได้ แต่คุณต้องมีจุดขายอะไรบางอย่าง อืม ถ้าให้ดูจริงๆนะ สมัยนี้ยุคนี้จะเกิดเป็นไอดอลได้อะ หน้าเพนๆ หน้าธรรมดาอะไรก็ได้ แต่คุณต้องมีจุดขายอะไรบางอย่าง นะ ที่มันตรงตาตรงใจนะคะ ประชาชนเขาแล้วคุณก็จะดัง หน้าตาไม่ต้องสวยแบบ เพอร์เฟกต์อะ สมัยก่อนใครจะเป็นนางเอกได้ คือคุณต้องสวยเลยนะ ต้องใช้คำว่าสวยเลยนะ ถ้าคุณแบบหน้าทั่วไปนี่เกิดยากนะ เออ แต่สมัยนี้ด้วยความที่มีแพลตฟอร์มโซเชียลอะไรหลายๆอย่างนะคะ ขอให้คุณมีความเป็นตัวตนและยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ขอให้คุณมี มี มีจุดขายอะ อืม หน้านี่เป็น หน้าก็เป็นด่านแรกไม่น่าเกลียดก็ได้แล้ว แต่ว่าคุณต้องมีจุดขายที่แข็งแกร่ง จุดเด่นของคุณอ่ะ อืม นี่ก็ดีใจนะว่าเมื่อวันงานบวงสรวงที่ผ่านมาเห็น เห็นน้องออมนะคะ น้องหลิงกลับมาเหมือนเดิม เหมือนตอนคล้ายๆใจซ่อนรัก น้องออมนี่ร่าเริงมาก ดีๆๆกระโดดกระโดดกระโดดอะไรอย่างเงี้ยนะ น้องก็คงได้รับ energy boost boost มาจากงานแฟนมีตด้วย ไปเจอแฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตามที่ต่างๆ แล้วบางข้อความคงแบบน้องดีใจอะที่แบบว่า มันจะมีข้อความหนึ่งไม่เป๊ะอะ แต่เขียนบนกระดาษตรงงานแฟนมีตบอกว่าน้องออมต้องมีความสุขก่อน จะไปแคร์คนอื่นหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ ไม่เป๊ะนะ แต่ประมาณเนี้ย น้องออมต้องมีความสุขตัวเองก่อน ตัวเองต้องมีความสุขก่อน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือความสุขตัวเองเป็นสำคัญ ช่วงนี้น้องก็เลยโอเพนมากเลยค่ะ นะ <chuckles> นะ แต่ก็นั่นแหละ นั่นแหละ เราเห็นอย่างนี้เราก็สบายใจนะคะ น้องก็คงยังอยู่ในช่วงค้นหาตัวเองด้วย คือจริงๆอ่ะ ตัวตนจริงๆของน้องก็เป็นอย่างนี้ แต่ด้วยความเป็นตัวตนอย่างนี้เห็นไหม บางทีน้องให้สัมภาษณ์ก็บอก ก็ไม่แน่ใจว่าแบบเราเป็นตัวเองมากไปหรือเปล่า คือเออคนเรามันก็สับสนกันได้ เนาะ เหมือนคุณเชอรี่เขมอัปสรน่ะ ถ้าใครดูสัมภาษณ์ที่งานบวงสรวงอะ สัมภาษณ์เดี่ยวคุณเชอรี่ยังบอกเลยว่า มีรี่ดิวดิวรี่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นแรกๆที่แบบแซวกันล้อกันอะไรอย่างเงี้ย จนคุณเชอรี่กลับมาแบบ เอ๊ะ ต้องเว้นระยะห่างหน่อยไหม คือก็ต้องกลับมาคิดทบทวนดูว่าแบบ มันจะดูไม่ดีนะ คุณดิวก็มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ คิดไปคิดมาก็แบบ เออ สุดท้ายก็ เออ ก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแหละ ถ้าทุกคนที่อยู่รอบข้างเข้าใจ ถ้าครอบครัวคุณดิวเข้าใจก็ไม่มีปัญหานะ เออ เพราะว่าก็สนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆ พอถูกแซวก็จะห่างเหินกันหรอ มันเสียดายนะ เสียดายมิตรภาพที่สร้างกันมา ก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ขอให้ครอบครัวคุณดิวเข้าใจนะคะ แล้วก็คนรอบข้างคนใกล้ตัวรู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่าง แค่นี้จบ แล้วเอาจริงๆนะ ผู้ชมสมัยนี้เขาก็ฉลาด เขาก็แซวเอาขำไปงั้นแหละ มันจุกจิกจุกจิกมันน่ารักดี เขาไม่ได้กะว่าต้องจริงจังอะไรอย่างนั้นหรอกนะ เออ ทั้งก็จะพูดอย่างนี้แหละนะ เออ แล้วไงต่อเอ มันก็เป็นเรื่องราวดีๆของฝั่งน้องออมเนาะ คราวนี้มาทางฝั่งพี่หลิงบ้าง ของพี่หลิงก็วันนี้มีเรื่องราวดีๆเก็บตกมาจากงานบวงสรวงเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นเอ ที่เราจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องเล่าใช่ไหม บางคนก็มาเล่าเหตุการณ์ตอนที่พี่หลิงให้พัดลมมืออะ พัดลมส่วนตัวของพี่หลิงให้กับแฟนๆอะ ยื่นเข้าไป คนจีนคนนั้นน่ะ เขามาเขียนนะ คน คนที่ได้รับพัดลมอันนั้นน่ะ เขามาเขียน เขามาเขียนลงในโซเชียลจีนเขา แล้วก็มีคนเอามาแบบว่า มา มาส่งต่อๆกัน เขาเขียนว่าอะไรนะคะ เขาเขียนเมื่อวาน เขาเขียนลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ประทับใจมากๆ เขาเขียนงี้ค่ะ อยากจะร้องไห้จริงๆเลย ซึ้งใจมากๆ ควงหลิงหลิง แบ่งปันนะ ก็คือให้พัดลมมืออย่างนั้นกับฉันนะเธอ นะ ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือฉันใช่ป่ะ ก็ทักทายหลิงหลิง แล้วหลิงหลิงก็โบกมือบายบายให้กับฉัน แล้วสงสัยอ่ะ พี่หลิงเห็นว่าหน้าฉันแดงๆ ก็เลยเดินเข้ามาหา แล้วก็ยื่นพัดลมให้ แล้วก็บอกให้ยืม บอกว่าให้ยืม นะ เพราะว่าดูแล้วเธอเหมือนจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เป้า อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเหนื่อย เธอรู้ไหม ฉันเกือบใจสลายเลยเมื่อหลิงหลิงทำแบบนั้นให้ฉันน่ะ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจนะว่าหลิงหลิงพูดอะไรต่อจากนั้น วงเล็บสงสัยจะพูดเรื่องแบบไม่มีหมวกหรืออะไรทำนองนั้นน่ะ นะ แต่ฉันก็ ฉันก็อายๆเหมือนกันนะ สุดท้ายฉันก็เอามาพัดแป๊บนึงแล้วก็คืนให้กับพี่แหม่มนะ ก็คือเขินๆน่ะนะ ไม่ได้อายๆแบบเขินๆที่พี่หลิงเอามาให้เขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เลยเออพัดๆนิดนึงแล้วก็เปิดพัดนิดนึงแล้วก็ส่งคืนให้กับพี่แหม่มนะ <laughs> ไหนแล้วเขาเขียนว่าอะไรต่อเดี๋ยวนะ เขาบอก แล้วสุดท้ายผลว่าไงรู้ป่ะ ไม่รู้พี่หลิงพูดอะไรอีกอ่ะ แล้วอยู่ดีพัดลมนั้นก็ถูกส่งกลับคืนมาอยู่ในมือฉันอีกครั้ง เออ บอกแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ สุดท้ายฉันก็คืนพัดลมให้กับควงหลิงหลิงเรียบร้อยจ้ะ ฉันอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมอุดมการณ์ก็คือเพื่อนด้อมม่วงอ่ะ เพื่อนนะแฟนๆคนรักหลิงออม ที่ไปงานวันนั้นที่แบ่งปันครีมกันแดดน้ำแข็งลูกอมเย็นๆให้ฉันด้วย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบปุ๊บปับฉับพลันอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันมีความสุขมากๆเลย ขอขอบคุณหลิงหลิงควงอีกครั้งสำหรับความเอาใจใส่และความรักจากเพื่อนๆ เอฟ ซี ในวันนั้นด้วย เออ เขามาเขียนอย่างเงี้ย คือเจ้าตัวที่ได้รับพัดลมมาจากมือหลิงหลิงอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เขาก็แบบว่านั่นแหละ นั่นแหละ ดีใจแล้วมาเขียน แล้วเขาก็เลยแบบเอามาพูดกัน ก็เรียกได้ว่านะ แล้วก็ส่งต่อไปที่เมืองนอก เมืองนอกก็บอก โอ้โห คือเข้าใจป่ะ ที่เอบอกไง คุณทำความดีอะไรไหม คุณบอกว่า เอ๊ะ ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาก็ซาบซึ้งใจกับความเล็กๆน้อยๆ ความ in detail อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ทัชใจ ซึ่งหาได้ยากแล้วในโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ โลกใบนี้ส่วนมากก็ ถ้าคุณออกไปข้างนอกส่วนมากก็สนใจแต่เรื่องตัวเองกันทั้งนั้นแหละ ในการที่จะเอื้อเฟื้อแบ่งปันอะไร มันยังมีอยู่นะในสังคมไทยอ่ะ แต่ก็ความเจ้มจนอาจจะน้อยลงไปบ้างตามสภาพสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แต่ถ้าคุณไปอยู่เมืองนอกน่าจะรู้ดีมั่งการแบ่งปันอะไรอย่างนี้นะ อืม ยังมีไหม มันก็ยังมีอะนะ แต่หาได้น้อยลงเยอะแล้วจากสมัยก่อนนะคะ ก็มันก็เป็นเรื่องราวดีๆที่วันนี้นะ เอามาส่งท้ายกันตรงนี้ละกันนะ อ่ะ ขอนิดนึงนะ ต้องบอกก่อนว่า อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่หลิงน้องออมแล้วนะ ใครจะจบเลยก็ได้ ขอนิดนึงก็คือว่าช่อง เอ อย่างที่บอกไม่ใช่ช่องสื่อ ไม่ใช่ช่อง เอ่อ คือไม่ใช่ช่องที่มีสาระแก่นสารอะไรเลย <laughs> เออ มีแต่ความที่แบบเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะ เออ ไป ไปรับรู้ไปเห็นอะไรมาจากเมืองนอกหรือว่า เอ่อ อะไรที่ตัวเองไปรับรู้มาก็อยากจะมาแชร์สไตล์แบบแนวเพื่อนเล่าต่อสู่เพื่อน เพราะฉะนั้นจะเอามาเป็นบรรทัดฐาน เอามาเชื่อทุกคำที่เอพูดอะไม่ได้ ซึ่งเอเชื่อว่าหลายๆท่านอะรู้ดีกว่าเออีกนะ แล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะเองได้นะคะว่า เออ เอมพูดอะไรวะ คนไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย คือคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเองได้เลยนะคะ เอก็ไม่ได้บังคับให้ทุกท่านต้องมาเชื่อทุกคำพูดของเอด้วย เอก็บอกแล้วนะ ของช่องเอจะคล้ายๆสไตล์แบบเพื่อนคุยกับเพื่อนเนาะ มีอะไร เฮ้ย วันนี้ฉันอ่านอันนี้มามันอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย อยากจะแบ่งปันอะไรสิ่งที่ตัวเองได้รับรู้มา แล้วก็ดีใจมากๆเลย หลายๆท่านก็ร่วมแบ่งปันนะคะ สิ่งที่ตัวเองได้รับรู้มา เฮ้ย อย่างนี้ อย่างนี้ เอ อย่างนี้ อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะ สร้างสรรค์หมดเลย ขอบพระคุณ โอ้โห บางคนเขียนยาวๆ แต่คนที่เขียนสั้นๆ เอก็ขอบพระคุณเหมือนกัน มันก็คือเวลาที่มีค่าของพวกท่านทุกคนแหละนะคะ เอก็ให้เกียรติกับทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ทุกท่านก็ให้เกียรติแล้วก็ให้ความรักนะคะ กำลังใจกลับมาสู่เอเยอะมากๆ ก็ขอบพระคุณนะคะ สำหรับประเด็นบางเรื่องที่อ่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นบางทีเอไปอ่านมาเกี่ยวกับเรื่องสงครามหรือเรื่อง เอ่อ อาจจะมีการเมืองแซมๆนิดๆ หรือว่าเรื่องแบบปลุกค่านิยมความรักชาติไทยต้องใช้ของไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรเรื่องราวเหล่านี้ที่ ที่เอบางทีก็มัน มัน มันก็พูดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย บางทีบางท่านฟังแล้วอาจจะไม่สบายใจ เอ่อ หรืออาจจะไม่เห็นด้วย หรือว่าจะไม่ชอบ หรือว่าเห็นต่าง เห็นด้วย เห็นอะไร เห็นกันได้หมดนะคะ ไม่ต้องมายึดถือว่าแบบเป็น เอ่อ ข้อเท็จจริงเลย เหมือนกับว่าเอจะไปโน้มน้าวใครได้ เอ อย่างเอจะไปโน้มน้าวใครได้ ก็แค่แบบเหมือนเพื่อนเล่าสู่เพื่อนกันฟังนะคะ ถูกผิดอะไร เอเชื่อว่าทุกท่านมี เอ่อ ความคิดวิเคราะห์แยกแยะเองได้ มีความคิดนะคะ พิจารณาเองได้ว่า เอ้ย มันเป็นยังไงอะไรก็รับรู้ข้อมูลหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกเรื่องนะคะ เอเชื่อว่าทุกเรื่องที่เอเล่ามันก็เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ไกลก็ไกลกับตัวเราทั้งนั้นแหละนะคะ เออ จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรามันก็ไม่ได้ แต่แบบเอก็ไม่ได้บอกว่าเอรู้หมด รู้ไม่จริง รู้จริงอะไรอย่างเงี้ย เอรู้ไม่จริงนะ อย่างเรื่องหลิงออมเอก็รู้ไม่จริง เอาจริงๆ ใครรู้จริงบ้างอะ นอกจากหลิงออมทั้งคู่อะ ใครจะไปรู้จริงบ้างนะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย เอรู้ไม่จริงอย่ามาพูดนะ อะไรอย่างเงี้ย คือ เนาะ บางทีคำพูดก็นี่ก็ได้เนาะ แบบว่า เอก็เลยอยากถามกลับว่าแล้วใครรู้จริงบ้างอะ เอเชื่อว่าคนที่รู้จริงที่สุดก็คือเขาทั้งคู่นั่นแหละ เพราะว่าต่อให้พวกเราจะมาวิเคราะห์ว่าเป็นไม่เป็นใช่ใช่แล้วเธออะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายใดๆพวกเราคือคนนอกทั้งนั้นแหละนะคะ เอแค่ยกตัวอย่างเรื่องหลิงออมนะ แต่จริงๆมันก็มีเรื่องการเมืองการเมืองหรือว่าสงครามสงครามอะไรอย่างเงี้ย เอรู้ไม่จริงหรอก เอยอมรับว่าเอรู้ไม่จริง แต่เอาจริงๆถามจริงแล้วใครรู้จริงอะ มีใครรู้จริงบ้าง ยกตัวอย่างเคสพี่หลิงน้องออมความสัมพันธ์เขาไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้แต่ดูอยู่แบบว่าเนี่ยในมุมผู้ชมอะนะ แต่บางท่านเอก็ไม่รู้บางท่านอาจจะอยู่วงในก็อาจจะรู้มาอะไรอย่างนี้ก็ได้ อันนั้นเอก็ไม่รู้ แต่จะมีสักกี่คนที่ได้เป็นวงในหลิงออม แต่ใดๆเอาจริงๆนะวงในจะขนาดไหน แต่คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเขาทั้งคู่นั่นแหละ น้องหลิงน้องออมค่ะ ก็มีแต่ตัวเขาทั้งคู่นั่นแหละที่รู้ดี อย่างเรื่องนะระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อเมริกาไทยจีนอะไรอย่างเงี้ย เอรู้ไม่จริงอย่ามาพูดนะ มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น แล้วถามว่าใครรู้จริงคะ เอาจริงๆคนในรัฐบาลทุกคนน่ะรู้จริงไหม ก็ยังไม่ใช่ ยังไม่รู้จริงด้วยซ้ำ เอาจริงๆ เออ เอาจริงๆใครรู้จริงบ้างอะ ในโลกนี้สรุปใครรู้จริงบ้าง <laughs> ใช่ไหม เออ นะ ก็ต้องบอกก่อน เอก็ยอมรับเลย เอรู้ไม่จริงนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่เอามาก็บางทีก็ไม่ได้ไปรีเช็คตรวจสอบอะไรขนาดนั้น เพราะบอกแล้วไม่ใช่ช่องสื่อ แค่แบบว่าบางทีไปเสพอะไรมาแล้วก็มาแบ่งปันกันนะคะ เฮ้ย เอไปอ่านมาวันนี้มันพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เอไม่ได้บอกให้ท่านเชื่อนะ นะ ทุกคนเอเชื่อว่ามีคิดเองได้ วิเคราะห์เองได้ แยกแยะเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะ เออ นะ นิดนึงละกัน ไม่ใช่อะไรนะ มา มาเคลียร์ใจกัน เออ นะ เอก็ไม่ได้นะ ยกตัวว่าเอรู้ไปหมดทุกอย่าง ทุกคนต้องเชื่อ ไม่ใช่ โอ้ย ข้อมูลหนอ โป้ยโป้ยโป้ย ผิดก็เยอะนะ แต่ไม่มั่วก็แยะนะ รู้ได้ไงว่าไม่มั่ว ไม่รู้ เอก็ไปเอามาจากเมืองนอก แต่ใดๆคือบางอันน่ะ ถ้าเอเอามาจากคอมเมนต์เมืองนอก เอก็จะบอก เพราะว่าคอมเมนต์พวกเนี้ย เราเอามาเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เอบอกย้ำหลายครั้งแล้ว เพราะมันเป็นแค่ความคิดคอมเมนต์นะคะ ของบุคคลบุคคลหนึ่งนะคะ มันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง มันก็เป็นแค่คอมเมนต์ เหมือนคอมเมนต์ใน X เหมือนคอมเมนต์ในพันทิป เหมือนคอมเมนต์ใน Facebook อย่างเงี้ย คุณเชื่อได้ไหมล่ะ คุณก็ต้องอ่านแล้วคุณก็ต้องมาคิดวิเคราะห์แยกแยะเองดีๆ แต่หลายๆครั้งนะคะ ทำไมเราชอบอ่านคอมเมนต์ เพราะหลายๆครั้งนะคะ ที่เราเจอว่าหลายๆคอมเมนต์น่ะ เป็นคอมเมนต์คุณภาพ เป็นคอมเมนต์ที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็แค่รับรู้ไว้ แต่ถามว่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เรามีสิทธิ์คิดวิเคราะห์แยกแยะเองได้ โอเคปะ เอกำลังจะพูดอะไรวันนี้เข้าใจยากจังเลย คิดว่าทุกท่านเข้าใจแหละนะคะ คิดว่าทุกท่านเก็ตเนาะ ที่เอต้องการจะสื่อ ต้องการจะพูด แล้วก็ไม่ต้องมาเชื่อ ไม่ต้องมาเชื่อข่าว หรือว่าเชื่อข้อมูลที่ออกจากปากเอ ไม่ต้องเชื่อ คิดวิเคราะห์แยกแยะเองเลย โอเคป่ะ เอแค่แบบ เฮ้ย เมืองนอกเขาบอกงี้ อะไรอย่างเงี้ย เท่านั้นเอง โอเค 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 งั้นนะ แยกย้ายค่ะ สำหรับคลิปนี้ใครท่านไหนมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลย เห็นต่างได้แต่อย่าแซะ โอเคป่ะ คนอยู่ด้วยกันอะนะ สามี เอจะจบไหมเนี่ย สามีภรรยาพี่น้องคลอดออกมาจากท้องเดียวกันกับคุณแม่เนี่ย หรือว่าเรากับคุณแม่เองเนี่ย คนที่คลอดออกมาบางทีเราก็ยังมีความคิดเห็นต่างกันได้เลย แต่ว่าอย่าแซะ ประมาณว่าฉันก็ไม่ได้แซะนี่คือ ยุคนี้ต้องบอกนิดนึง ไม่ได้แซะของคุณ แต่มันอาจจะไปกระทบจิตใจใครก็ได้ มันอาจจะทำให้คนเรามันก็มีความรู้สึกอะเนาะ คือเห็นต่างได้เลยนะ แต่แบบว่าเป็นแนวเหตุผลนะ เออ เอ ที่เราไปรู้มา มันคืออย่างนี้นะ เอ รู้ไม่จริงอย่าพูดนะ เห็นไหม ฟีลมันต่างกันป่ะ ซึ่งเอก็เข้าใจนะ เราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันละกัน แต่ว่าถามว่าเห็นต่างอะไรได้ไหม เห็นต่างได้เลยนะ ชอบมากด้วย เห็นต่าง เห็นด้วย เห็นด้วยอ่ะชอบอยู่แล้ว เห็นต่างถามว่าชอบไหม มันก็อาจจะตังหงิดตังหงิดนิดนึงนะ มันก็ไม่แอบแอนะว่า เอ๊ะ ทำไมเห็นต่างกับเรา แต่ถ้าเขามีเหตุผล พูดกันด้วยเหตุผล เออว่ะ อ๋อ มันอย่างนี้เนาะ เออ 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 ฉันชักจะเอียงไปทางเธอแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ เข้าใจฟีลป่ะ <laughs> เอ พูดอะไรวันนี้เข้าใจยากไม่ยากหรอกนะ เอ เนี่ยเข้าใจง่ายสุดแล้วนะ โอเค ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะ เงินทองไหลมาเทมาถูกหวยกันไหมคะ เลขประทัด <laughs> นะ โอเคนะคะ เห็นท่านนึงบอกว่าถ้าถูกหวยจะซื้อทุเรียนมาให้เอด้วยอ่ะ ถูกไหมคะท่าน อ่า สำหรับคลิปนี้ขอให้ถูกขอให้โดนนะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ